ขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยที่ เรื่องนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเลยก็แบบดีใจก็ไม่เคยเล่นละครแล้วก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อะไรอย่างงี้ด้วย
เออ
<laughs> ก็ชื่นใจครับน่าจะเป็นเพราะว่าด้วยบทความแปลกใหม่แล้วก็บูมเป็นพระเอกที่ปากร้ายใจร้ายอะไรเงี้ยครับก็เราดูเองเราก็อินเองเราก็แอบเกลียดพระเอกนิดนึงอะไรเงี้ยก็แบบเป็นเรื่องราวให้คนได้พูดถึงอะไรเงี้ยก็ดีใจครับ
อย่างตัวเราเป็นคนที่ชอบเช็ค feedback อะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วย
ก็จริงๆเราก็มีคนส่งให้ดูตลอดแล้วก็บูมก็แอบสมัคร Twitter นะแต่ว่า <laughs> แต่ว่าไม่ได้เล่นอ่ะคือแบบเล่นเล่นไม่เป็นแล้วก็แต่ก็เข้าไปดู
อาไปส่องไปส่อง
บ้างไปดูรูปเอารูปมาลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออแต่บางคน
ก็ได้อ่านบ้าง
เขาเลือกจะไม่ดูเพราะมันกลัวกระแสอีกด้านหนึ่งที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแบบบั่นทอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของบูมนะว่าได้ด่าได้แต่ว่าเอามาเป็นกำลังใจเอามาปรับปรุงตัวเราจะได้รู้ว่าข้อเสียของเราคืออะไรแต่ว่าถ้าบางอันเขาเกินไปอันเนี้ยเราสามารถ
เออ
control อะไรไม่ได้แล้วก็อย่าเก็บมาคิดแค่นั้นเองถ้าเราปล่อยวางได้เรา เป็นคนของประชาชนเราทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดูเราก็ต้องมีทั้งชมมีทั้งว่าเราก็ต้องรับให้ได้ก่อนแต่ถ้าใครรู้สึกว่ารับไม่ได้ก็อย่าไปดูครับเพราะว่าจริงๆในเรื่องพรหมพิศวาสเนี่ยบูมรับบทเป็นประพลบทค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันที่เห็นเนี่ยที่เห็นแบบเป็นพันคอมเมนต์ทวิตเตอร์ขึ้นคือส่วนใหญ่เขาจะด่าตัวพระเอก
เออ
คือถ้าเราแยกแยะได้ว่าอ๋อเขาด่าคุณประพลเขาไม่ได้ด่าบูม
เอ้า
เออ
เห็นไหมฮะพูดถึงประพลของแรงไหมฮะ
ของแรงมาก
ไฟยังไม่โอเคเลย
<laughs>
คือถ้าเราแยกแยะได้แล้วโอเค บูมแอบดีใจนะว่าเราสามารถรับบทประพลให้คนได้อินได้ขนาดนั้นเราถือว่าเราประสบความสำเร็จในหน้าที่นักแสดงเพราะถ้าวันหนึ่งเราเล่นละครแล้วคนด่าว่า บูมเล่นไม่ดีบูมเล่นไม่ถึงอันนั้นน่ะเราควรจะเสียใจเราควรจะมาปรับปรุงแต่นี่เขาด่าคุณประพลล้วนๆเราก็ดีใจที่เราเล่นแล้วถึงแล้วอินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออย่างเรื่องนี้กระแสดีมากๆเรื่องต่อไปแอบกดดันไหมคะ
ไป
ก็ กดดันไหมเราตั้งใจอยู่แล้วเราตั้งใจให้มันให้ทุกผลงานมันทำให้ทุกผลงานมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ผลงานเรื่องใหม่มีหรือยังคะตอนนี้บู
ก็มีเรื่องตุ๊กตาที่ตอนนั้นก็ถ่ายควบคู่กับเรื่องพรหมพิศวาสเหมือนกัน
เออ
ครับผมของดีด้าครับ
แต่ตุ๊กตาถ่ายเสร็จยังคะ
ยังครับก็น่าจะประมาณ 60-70% แล้วครับ
อืมจะเป็นแนวไหนต่างจากเรื่องนี้ไหมฮะบุคลิกของเราเนี่ย
เป็นตุ๊กตาเป็น หนังผีครับ
ผีนั่นแหละบุคลิกเรื่องของเรื่อง
ใช่เป็นละครผี
ก็แตกจากเรื่องพรหมพิศวาสเลย
เราเนี่ยจะแตกต่างจากเรื่องนี้
ต่างเลยครับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว ลึกลับเป็นเรื่องของตุ๊กตาผีเคยดูไหมครับตอนเด็กๆเล่าให้ฟังหน่อยบูมเกิดไม่ทัน
มึงไม่
โอ้ยอย่าอย่า
ดัก ถ้าใครบอกอ๋อเนี่ย ใช่ก็เป็นแนวผีแล้วก็เป็นพระเอกที่ มีหลานมีอะไรเงี้ยก็บุคลิกก็คือต่างกันเลยจากที่เราร้ายๆเรื่องนี้ก็มาออกแนวทะเลนหน่อยสุขุ
อีกเรื่องเลย
หมายถึงว่าก็ มีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงแต่ว่าก็จะกวนๆนางเอกอะไรเงี้ยครับ
เรื่องที่แล้วมีลูกเรื่องนี้มีหลาน
ครับผม
เราไม่มี moment อยากจะมีเป็นของตัวเองบ้างเหรอ
นั่นไง
เข้าแล้วไงบูม
ยังครับตอนนี้ยังครับตอนนี้ก็มีน้องนีเปอร์ไงครับลูกสาว
อืม เออเวลาเล่นกับน้องอยู่กับน้องอะไรมีไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยความเป็นพ่อมาเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะถึงตอนนี้ผมว่ายังไม่ถึงเวลานั้นหรือเปล่าแต่เราก็รู้สึกว่าน้องเขาน่ารักอะไรเงี้ยแต่ก็เอ็นดูแบบในฐานะน้องเพราะตอนนี้เราก็มีหลานด้วยเราก็ ยังไม่อินถึงขั้นกับว่า จะอยากมีลูกอะไรเงี้ย
อืมทำไมถึงเออ
แล้วคู่ของเรา วางแผนยังไงบ้างครับเพราะแบบช่วงนี้ดารามีข่าวดีกันเยอะมาก
เออ
ครับ
ค่ะเราว่ายังไงครับคู่ของเรา
ของผมก็มีข่าวดีครับก็คือก็ยังรักกันดีครับ
อ
อืมเออ
ใช่
า
แต่หลายคนอืม
แต่ว่า อย่างที่บอกก็คือมันต้องทุกอย่างต้องใช้เวลาจริงๆแล้ว ก็รอหน่อยครับหมายถึงพี่ๆฮะรอหน่อย <laughs>
หลายคน
ว่าเราแบบ
จริงๆ
บอกว่าบูมอะพร้อมแล้วนะจริงๆแล้ว
เก็บเงิน
เออจริงๆ
อะ
พร้อมแต่งพร้อม
เราพร้อมแล้วไหม
มีเงินเก็บแล้วพร้อมแล้วอะไรเงี้ยบูม
เมื่อกี้เราบอกเราจะคุยเรื่องอะไรนะละคร
เรื่องละครทิ้งท้ายจ้ะ
ครับผมก็ ถามว่าพร้อมไหมจริงๆก็พร้อมแล้วแหละก็ทุกๆอย่างแต่ว่าก็คงเป็นเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยใช่ก็ถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวก็คงจะได้บอกแล้วก็คงต้องคุยกับครอบครัว
อา
คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องอะไรเงี้ย
อา แสดงว่ามีแอบอุบคิดไว้บ้างแล้ว
เดี๋ยวผมบอกเขาดูสัมภาษณ์เขารู้เลยเนี่ย
อ๋ออ้าวแสดงว่าคิดเหรอ
<laughs>
อย่างแบบเร็วสุดภายในปีนี้หรือแบบ
อ๋อไม่ทันแล้วปีนี้
ปีหน้า มัน
อ๋อ
ใช่ปีนี้ใช่
อาแสดงว่าเป็นปีหน้า
ปีหน้า
เฮ้ย
ผมเป็นคนเลือกมากใช่ต้องใช้อาจจะต้องใช้เวลาในการเลือกแล้วก็ตัวน้องเขาก็
เออ
คือจริงๆเราอยู่ด้วยกันเราแทบจะไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์กันเลยแต่ว่าถ้าเราจะทำอะไรให้เราจะปรึกษากันแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็คงถ้าจะถึงวันนั้นจริงๆเราก็คงมานั่งคุยกันก่อน เนาะจะอย่างที่เคยบอกว่าคงอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มาแบบพาไปที่สวยๆไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมคง ไปหาคุณพ่อคุณแม่น้องแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่บูมไปก็ไปนั่งไปอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็คงต้องตกลงกันก่อน
เออ
ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันใกล้ถึง moment นั้นเดี๋ยวผมจะมาแอบบอกพี่ๆแล้วกัน
อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนที่วางแผนแล้วเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับการขอ
ดูจริงจังนะเอาจริงๆ
เออ
แต่งงานการอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ครับผมจริงจังกับชีวิตนะ
ถึงขั้นไปดูฤกษ์ดูดวงดูอะไรบ้างหรือยังอะ
ยังครับ
ว่ามัน
ยังไม่ดูฤกษ์ครับดูตอนนี้ดูฤกษ์อย่างเดียวครับวันที่30ตุลาคมนี้ครับบูมเบคสาขาใหม่ไงเก่งไหมเก่งไหมมาถึงเรื่องนี้ได้ก็
เออเนี่ยเราขยันขนาดนี้แล้วทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วที่สาขา2สาขา3
ใช่บูม
ร้านก็ขยาย
แล้วเนี่ย
มันก็น่าจะถึงเวลาที่
เออ
มันน่าจะถึงเออ
พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ชงนะ บูมเข้ม
คนรอบตัวเราอะจริงๆเขาแบบ
เออ
เออเชียร์ยังไงบ้างแบบ
จริงๆคุณพ่อคุณแม่บูมเขาเข้าใจอยู่แล้วเขารู้ว่าเราเป็นคน เราตั้งใจทำงานแล้วถ้าเราพร้อมเราค่อยๆทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนอะไรเงี้ยเขาก็คงรู้ว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเราพร้อม
อืม
ก็คง
หรือว่าติดอยู่ทางฝ่ายหญิงหรือว่ายังไงด้วยไหมคะ
นั่นแหละ ยังไม่เคยคุยกับคุณพ่อครับเดี๋ยวต้องลองไปคุยดูถ้าติดก็ต้องมาดูต้องแก้ไขต้องปรับปรุงยังไง <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปคุยกับคุณพ่อเป็นทางการอะไรเงี้ย
บูมกดดันไหมอะทุกครั้งที่เราเจอหน้ากันเราจะถามกันเรื่องนี้ตลอด
อา
ใช่เวลาเจอหน้าพี่ๆเนาะใช่
เออ
เออ
ไม่กดดันครับ ชิน <laughs> ก็ อย่างที่บูมบอกว่าบูมเป็นคนจริงจังกับทุกเรื่องแล้วก็ บูมว่าการแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ เผลอๆเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นบูมอยากให้ทุกอย่างมัน perfect ที่สุดให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากให้เขารู้สึกว่า เขาการตัดสินใจครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาไม่อยากให้เขาผิดพลาดหรือเขารู้สึกว่าเขาเลือกคู่ชีวิตผิดเพราะบางครั้ง ในการที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบางทีบูมก็ยังมีแบบว่าพูดอะไรโดยที่เราเผลอตัวไปพูดได้ไม่คิดบางทีทำให้เขาเสียใจบ้างทำให้เขารู้สึกไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย
อืม
บูมอยากจะทำให้มันแบบให้มัน 100% ให้เขารู้สึกว่าเขาโอเคแล้วเขามั่นใจจริงๆกับเราอะไรเงี้ยแล้วถึงวันนั้น
อะอย่างเมื่อกี้บูมเมื่อกี้บูมบอกว่าเหมือนกับการขอแต่งงานอาจจะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวกิฟต์แสดงว่าเขาก็ชอบแบบนี้เหมือนกัน
ครับ เราทั้งคู่ชอบอะไรที่เราจะคุยกันไว้แล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆของขวัญวันเกิดอย่ามาเซอร์ไพรส์มาซื้อให้แล้วก็เปิดมาอ้าวไม่ชอบอยากได้สีนั้นอยากได้เบอร์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะ
อืม ถามเลยอยากได้อะไร
อยากได้อะไรครับ
อันนี้คือ
เลย
ใช่อันนี้คือคู่ใช่คู่ผมจะเป็นอย่างนี้ว่าหนูอยากได้อะไรครับปีนี้
เป็นสิ่งที่ตกลงกันไปแล้ว
อ่า
ถ้าน้องบอกอยากได้กระเป๋ายี่ห้ออะไรครับป่ะพี่พาไปเลือกแล้วก็ซื้อให้เป็นของขวัญ
ง่าย
แล้วคือทุกอย่างมันจะเราก็ได้ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้และเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาอยากได้คือคู่เราจะเป็นแบบนี้ใช่
แสดงว่าเลือกแหวนก็ต้องไปดูด้วยกันสองคนเลย
ใช่ครับใช่ก็ถ้าเขาอยากได้แบบไหนผมก็จะไปซื้อแบบนั้นให้เขาอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นไงฮะชีวิตหลังแต่งงาน
<laughs>
นี่แต่งงานแล้วนะฮะเนี่ยใช่เป็นไงครับดีนะ
กลับมาทางนี้ได้ไงเนี่ย
ๆ
เขาไม่สัมภาษณ์ผมประมาณ 2-3 งานพอไปดูในจีเขาแต่งงานแล้วครับ
เออ
เรารอเรา
ดีนะฮะดีไหมฮะ
ดีแต่งเลยแต่งเลย
ก็รอเขาแต่งแล้วก็รอบูมไง
เออเนี่ยดี
ดี
เออบูมต้อง
แต่งเนี่ย
แต่ง
กา
เขาบอกแต่งแล้
แต่งแล้ว
เลย
รันตี
วดีเราก็
เออ
นี่ไงการัน
ต้องแต่งแล้วล่ะ
นักข่าว
ตีแล้วเนี่ย
ดีใช่ไหมคะดีโอเค
เออ
ได้ศึกษาไว้ครับผม
เออ อ่ะเป็นไงธุรกิจตอนนี้ก็มาสาขา
เอาธุรกิจ
สาขาที่เท่าไหร่ละ
สอง
จริงๆถ้าเป็นสาขาที่เรามีโรงผลิตเลยก็คือมีที่มีนบุรีกับตลาดวังหลังแล้วก็ตอนนี้ที่บูมกำลังทำเป็น kiosk ก็คือมีที่บน BTS อ่อนนุชแต่ว่าภายในปีหน้าก็คือมีแผนจะขยายเพราะว่า ขออนุญาตใช้เวลานิดนึงนะบูมอยากจะแบบอยากจะคุยเชิญชวนทุกคนไม่ถึงกับเชิญชวนแต่ว่าอยากจะแนะนำว่าที่ผ่านมามีคนติดต่อเรื่องแฟรนไชส์เรื่องอะไรมาเยอะแล้วมันใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะในการที่จะเปิดร้านร้านหนึ่งที่การเป็นโรงผลิตแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเศรษฐกิจต่างๆอะไรเงี้ยปีหน้าบูมก็มีแผนมีโปรเจกต์ว่า สำหรับคนที่มีทุนน้อยและอยากจะขายอยากจะร่วมทำกับบูมเบคอะไรเงี้ยคือสามารถมารับขนมไปแล้วเราบูมจะสร้างเป็นเหมือนเป็นโรงผลิตเล็กๆเป็นโรงงานเล็กๆอะไรเงี้ยเพื่อผลิตแล้วก็ส่งออกให้เหมือนเป็นตัวแทนมาสร้าง kiosk เล็กๆก็สามารถขายได้ก็นำทำเลมาเสนอซึ่งใช้เงินลงทุนแค่หลักหมื่นเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จะได้ พอเหมือนมีคนมาติดต่อแล้วบูมบอกเฮ้ยในการลงทุนเราสร้างหน้าร้านอะไรเงี้ยมีโรงผลิตมันลงทุนค่อนข้างเยอะบูมก็เลยว่าบูมอ่ะจะสร้างโรงผลิตเองทุกคนจะได้ไม่ต้องมาลงทุนเยอะแล้วก็เหมือนเป็นการ สร้างรายได้บูมก็ได้ตัวแทนที่เขามาที่เขาไม่มีงานทำหรือว่าเขาอาจจะ ตกงานมาทำอะไรมาไม่ได้มีวิชาชีพเลยแค่มารับขนมปังไปขายก็ได้รายได้เหมือนกันแค่เอาทำเลมาเสนอแล้วถ้าบูมเห็นว่าโอเคมันดีมันสามารถจะไปได้ก็มาทำร่วมกันแล้วถ้าวันหนึ่งตรงนั้น location มันไม่ดีเราก็ยกย้ายเปลี่ยนที่แค่นั้นเองมันคือลงทุนไปมันไม่สูญมันไม่หายมันก็ยังได้สิ่งของเก็บไว้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอยากให้ติดตามรอดูโปรเจกต์ในปีหน้าก็อยากจะ แนะนำดูสำหรับใครที่ อาจจะมีผลกระทบจากสภาพโควิด
อา
จากเรื่องโควิดมาที่ตกงานอะไรเงี้ยก็อยากจะช่วยทุกคนจริงๆแล้วก็วันที่30ตุลาคมนี้ก็สำหรับต่างจังหวัดครับที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งครับก็เป็นจะเปิดแล้วเดี๋ยวถ้าพี่ว่างๆเดี๋ยวบูมเหมารถตู้พาไปเที่ยว
อืม อืมไปที่เปิดนี่คือเป็นอีกสาขาหนึ่งหรือไง
อันนี้เป็นสาขาหนึ่งเลยครับเป็นสาขาที่ผลิตหน้าผลิตหลังร้านแล้วก็ขายหน้าร้านแล้วก็เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ในปีหน้าว่าจังหวัดใกล้ๆนครปฐมกาญจนบุรีหรือว่าอำเภอใกล้ๆเคียงอ่ะก็สามารถมารับขนมที่นี่แล้วก็
อือฮึ หน้า ร้านแล้วขายหน้าร้าน
ไปวางขายตั้งแผงขายเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันทุกคนสามารถมารับแล้วก็ไปขายแล้วก็หารายได้ในช่วงสภาวะแบบนี้ครับ
แสดงธุรกิจของเธอเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่มีผลกระทบจากโควิดเลยเหรอ
ด้วยร้านของบูมไม่ได้ต้องนั่งทานที่ร้านเป็น take away อยู่แล้วแล้วก็สามารถเอาไปเก็บไปตุนได้ในตู้เย็นสามารถเอามาเวฟได้คุณภาพมันดีเราใช้แต่วัตถุดิบดีถามว่ากระทบไหมก็มีบ้างครับแต่ว่า
อืม อืม
ก็ยังมีความโชคดีตรงที่ ลูกค้าก็ซื้อไปตุนถึงแม้ว่าจะไม่ออกจากบ้าน
อืม อืม
พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปจากปกติซื้อกัน3ชิ้น5ชิ้นเขาก็มาซื้อที่20-30ชิ้นเอาไปตุนใส่ตู้เย็นแล้วเขาก็ไปแจกจ่ายแถวบ้านพอทานไม่หมดก็อ้าวไปเวฟไปทานอะไรกันทำให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ PR ไปในตัวจากคนหมู่บ้านนี้เคยกินบ้านเดียวกลายเป็นว่าบ้านนู้นบ้านนี้เคยกินแล้วเขาก็ถามต่อกันพอหลังจาก คลายล็อกดาวน์เขาก็กลับมาซื้อกันก็ทำให้ร้านโตขึ้นเรื่อยๆครับ
อย่างนี้เรียกเถ้าแก่น้อยได้ยัง
เออเถ้าแก่
ยังครับยัง
<laughs> เดี๋ยว
เป็น
อย่าถ่อมตัวสิ
รายได้เยอะรายจ่ายก็เยอะครับ <laughs> เพราะว่าผมรักษาพนักงานทุกอย่างทั้งหมดเอาไว้แล้วก็พยายามดูแลทุกคนให้อย่างดีที่สุดถึงแม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราก็มีรายจ่ายที่เราต้อง
อืมเห็นไหมทำไมต้องแกล้ง
รับผิดชอบ
ทำไม
บูม
นี่
ต้องแกล้งบูมด้วย
ด้วยอะ
วันเกิดบูมก็เลยมาเดือนนึงแล้วนะ
เรื่องธุรกิจอ่ะ
<laughs>
ครับผมตำรวจมา
ตำรวจมาไป
ไม่ใช่
จริงเหรอหรือยังไง
อ่ะต้องจบเลยนะเนี่ยเอา
จบ
เอามาครับ
ใหม่โอ๊ย
ใช่ครับ
อ่ะ
อาจจะจบอยู่แล้วเชียว
อาจจะจบอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม
ทิ้งยังไง
ฝากทิ้งท้ายหน่อย
อ่ะทิ้งท้ายแบบ
เออทิ้งท้าย
ร้าน
เออผ่านอ่ะ
นิดนึงอันนี้ทิ้งท้ายเลย
โอเคครับฝากทิ้งท้ายก็ฝากธุรกิจนะครับร้านขนมปังก็เป็นธุรกิจของบูมด้วยบูมเบคเนาะแล้วก็ฝากละคร
อ่า
ปีหน้าด้วยครับผมก็ยังมีเรื่องตุ๊กตาแล้วก็เดี๋ยวรอชมก็ยังอยู่กับทางช่อง7นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไร
สัญญาก็ยังไม่หมดกับช่อง
มาอัปเดตกัน
ใช่ครับ ครับผม โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ